ด่วน คะแนนน้องอุ๋งอิ๋งโดนแซงแล้วตอนนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC หล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งล่าสุดพี่น้อง ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาประกาศเนาะครับผมเนาะ ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจคมชัดลึกอวอร์ดว่า เช็คผลโหวตคะแนนวีคแรก อัปเดตถึง 21 กุมภาพันธ์ 68 นะครับผม คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 รางวัลประเภทยอดนิยม 9 สาขา คนบันเทิงตอนนี้สาขาไหน ใครนำบ้าง ผลวีคนี้มีแซงมีร่วง ว่าซั่นเด้พี่น้องนะครับผมเนาะ เพิ่นก็ตีหัวข่าวมาแบบนี้ ซึ่งแฟนคลับ FC ก็ได้เข้าเบิ่งคะแนนอีหล่าน้อย ณ ขณะนี้พี่น้อง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ตกมาอยู่ที่ 2 นะครับผมเนาะ KA 36 คืออีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้อยู่ที่ 2 ที่ 1 นะครับผมเนาะ นั่นคือ KA 34 น้องไรอัน น้องไรอันขึ้นมาที่ 1 พี่น้อง ที่ 3 เป็นน้องยูริ โตเกียวมิวสิก อันดับ 4 เป็นนุกธนดล อันดับ 5 เป็นคอปเตอร์วงศิลป์ อันดับ 6 เป็นน้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะ ณ ขณะนี้ นี่ล่ะพี่น้อง หลายเรื่อง หลายเหตุการณ์ ผมบอกแล้วว่ามันจะส่งผลต่อคะแนนของน้อง เพราะหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ มันทำให้ FC บางคนบางกลุ่มเข้าใจผิด ว่ามีการปิดโหวตไปแล้ว น้องชนะโหวตไปแล้ว คือจั่งบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะครับผมเนาะ คลิปหนึ่งว่า ข่าวไหนที่เป็นข่าวปลอม อยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC ซอยกันตรวจสอบข่าวนั้นก่อน ก่อนที่จะแชร์ ก่อนที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็น ซึ่งมันมีการแชร์ออกมาว่าอีหล่าน้อยเฮาแชมป์ 2 ปีซ้อน แชมป์ 2 ปีซ้อน ว่าซั่นเด้ คมชัดลึกอวอร์ดให้ได้แชมป์ 2 ปีซ้อน ซึ่งเฮากะบ่ฮู้ว่าจุดประสงค์เพิ่นคือหยัง ว่าเพิ่นจึงออกมาโพสต์แบบนี้ เอาละ เพิ่นอาจจะหวังดีกับอีหล่าน้อยเฮา แต่ในความหวังดี มันส่งผลเสียต่อคะแนนโหวตของน้องอย่างแน่นอน เพราะหลายคนเข้าใจผิด คือจั่งบ่าวอีสานว่า คมชัดลึกอวอร์ดปิดโหวตไปแล้ว อีหล่าน้อยเฮาได้แชมป์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่นะครับผมเนาะ ซึ่งมันบ่แม่นพี่น้อง คมชัดลึกอวอร์ดเปิดโหวตนะครับผมเนาะ ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 4 พฤษภาคมเลยเด้อพี่น้อง 2568 แล้วจะไปประกาศผลในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นี่ล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานจั่งออกมาเตือนเนาะครับผมเนาะ ควรเช็คข่าวให้ดีก่อน ก่อนแชร์โพสต์อิหยัง เพราะทำให้คนเข้าใจผิดว่ามีการปิดโหวตไปแล้ว น้องได้แชมป์ไปแล้ว ไม่ต้องเข้าไปโหวตแล้ว มันเป็นผลเสียเด้พี่น้อง มันกระทบต่อคะแนนอีหล่าน้อยเฮาอีหลีเนาะครับผม นี่ก็อยากให้พี่น้องเช็คเบิ่งข่าวสารดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ บางเรื่องมันก็บ่จริงเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เพจที่ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะครับผมเนาะ ออกมาแชร์โพสต์แบบนี้ คุณควรออกมาแก้ข่าวด้วย และทางที่ดีควรลบโพสต์ บ่แม่นว่ายังเหลือโพสต์นี้ไว้อยู่ เพราะอิหยัง เพราะคนเข้าไปกดถูกใจเยอะ คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะ คนเข้าไปแชร์เยอะ ก็เลยเอาโพสต์นี้ไว้ ซึ่งมันเป็นโพสต์ที่มันบ่แม่นความจริง และสร้างความเข้าใจผิดให้กับบุคคลอื่น ให้กับแฟนคลับ FC หลายคนก็เลยบ่เข้าไปโหวต อันนี้อยากให้รับผิดชอบด้วยการลบโพสต์ แล้วก็ออกมาแก้ข่าวเนาะครับผมเนาะ ว่ายังไม่ถึงเวลาปิด อีหล่าน้อยเฮายังไม่ได้เป็นแชมป์สองสมัย ถ้าฮักอีหล่าอีหลีนะครับ บ่แม่นว่า ก็บ่อยากว่าดอกพี่น้อง ก็เชื่อว่าเพิ่นก็อาจสิฮัก และเพิ่นอาจสิหวังดีกับอีหล่าน้อยเฮาอีหลีล่ะ แต่เพิ่นเอาข่าวมาแต่ใด เพิ่นรับข่าวสารมาแต่หม่องใด หรือเพิ่นได้ข่าวบ่จริงมาแต่ทางใด เพิ่นจั่งเอามาโพสต์ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ แต่สิ่งที่โพสต์ออกมาแล้ว มันเกิดผลกระทบ มันเกิดผลกระทบต่อคะแนนอีหล่า เกิดความเข้าใจผิดกับแฟนคลับ FC อีหล่า จากคนที่เข้าไปโหวตกับบ่เข้าไปโหวต เพราะคิดว่าปิดโหวตไปแล้ว ได้ผู้ชนะไปแล้ว อันนี้ก็อยากให้ออกมาแก้ข่าวเนาะครับผมเนาะ เพจหนึ่งอะล่ะ บ่าวอีสานก็เห็นแต่โดนแล้วล่ะเพจนี้ ก็ถือว่าเป็น FC ของอีหล่าล่ะ แต่ว่าอันใดที่มันผิดพลาดไปก็ควรที่จะแก้ไขเนาะครับผมเนาะ ควรที่จะแก้ไข ควรที่จะออกมาทำให้มันถูกต้องซะ เฮ็ดให้มันถูกต้องซะ ซึ่งคะแนนตอนนี้อีหล่าน้อยเฮากะอยู่ที่ 2 เนาะครับผมเนาะ กะแต่ยังอีกหลายเดือนพี่น้อง อันนี้กะอย่าฟ้าวซีเรียสเนาะครับผมเนาะ ยังอีก 3 เดือนพุ้นล่ะพี่น้อง 2-3 เดือน เพราะฮอดวันที่ 4 พฤษภาคม ยังมีเวลาเนาะครับผมเนาะ ให้พี่น้อง FC แฟนคลับ ได้ซอยกันเข้าไปโหวตให้อีหล่าน้อยเฮาอยู่ ซึ่งช่องทางในการโหวตเนาะครับผมเนาะ ก็สี่ช่องทางพี่น้อง ซึ่งถ้าเฮาเข้าไปกดถูกใจ กดรูปในเฟซบุ๊กเนาะครับผมเนาะ ก็มันคะแนนหลายปานใดพี่น้อง เพิ่นก็คิดเป็น 10% ของคะแนนเต็ม 100 ใน TikTok ก็คิดเป็น 10% เนาะครับผมเนาะ ในเว็บไซต์ก็คิดเป็น 10% ทาง SMS เนาะครับผมเนาะ ส่งข้อความคิดเป็น 30% ทาง LINE Shopping คิดเป็น 40% ซึ่งช่องทางที่ใส่ปัจจัยเนาะครับผมเนาะ คะแนนจะเยอะกว่า แล้วก็สัดส่วนในการให้คะแนนจะมากกว่า อันนี้ก็เข้าใจได้พี่น้อง เพิ่นก็ต้องหาทุนในการจัดงานคือกันเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นค่าสถานที่ ค่านู่น ค่านี่ ค่านั่น ก็แตะๆ ล้านพู้นล่ะพี่น้อง ขนาดช่วงหนึ่งที่ทางบอสโจว่าจะเฮ็ดจัดวันเกิดอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ก็ค่าสถานที่เพิ่นก็ว่าแตะๆ ล้าน ก็เลยชะลอไปก่อน เพราะมันเป็นสถานที่ใหญ่เนาะครับผมเนาะ สถานที่ต้องเช่าทั้งหอ อันนี้เข้าใจได้เนาะครับผม ในการมีค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆ ก็เลือกเบิ่งพี่น้อง พี่น้องสะดวกซอยกันโหวตทางใดเนาะครับผมเนาะ ก็เข้าไปโหวตทางนั้นล่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทางเฟซบุ๊ก ทางเว็บไซต์เนาะครับผมเนาะ สามช่องทางนี้จะบ่เสียเงินพี่น้อง จะไม่มีการเก็บเงิน ทางเว็บไซต์ก็ 10 นาทีโหวตได้หนึ่งครั้ง โหวตได้หนึ่งคะแนน ทาง SMS โหวตได้ตลอดนะครับผม แล้วก็ทาง LINE Shopping ก็โหวตได้ตลอด เอาขึ้นอยู่กับพี่น้องสะดวกทางใดก็แล้วกัน ก็ขอจ่มแหน่เนาะครับผมเนาะ ในคลิปนี้ก็มีจ่มเล็กๆ น้อยๆ ล่ะพี่น้อง ก็ออกมาแก้ไขมันถูกต้องซะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ตำหนิดอก แต่ว่าสิ่งใดที่มันผิดพลาดไปก็ควรที่จะแก้ไข อันนี้ก็เว้าในฐานะ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยคือกันนะครับผม พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ ซอยกันเข้าไปโหวตให้อีหล่าน้อยเฮาได้เป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยพี่น้อง เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจของน้อง คือจั่งน้องว่าล่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเนาะ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ